ตอนนี้ก็รถมาคืนแล้วครับ ตอนนี้เราจะไปไหนต่อครับ
หาของกิน
ต่อไปหาของกินครับ มันเลยเวลา
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เที่ยงแล้วครับ ไปกันต่อครับ
กินอะไรคะ
ไปตรงไหน ไป ต่อ ข้ามข้ามเร็ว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 ข้ามข้ามข้าม เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
ไปถ่ายรูป กินที่ไหนจะกินที่ กินในศูนย์
นี่ครับ มีร้านค้าข้างในครับ เราไปรับประทานอาหารกัน
มีไหมมี
ไหนตรงไหนนะ อ้าวคนละศูนย์ครับ ถ่ายรูป ไปกาแฟ อ๋อ ก่อนจะไปรับประทานอาหาร เรา มีคนอยากถ่ายรูปครับ เนี่ย ไปถ่ายรูป เข้าไป ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ครับ เข้าตู้ ไปเราเข้าไปถ่ายกันนะครับ เข้าไปปิดม่านด้วยครับ ต้องปิดนะ นี่เราไปถ่าย เอา
เดี๋ยวขอวาง
โอ้อันนี้ที่ใส่ลูก ของวางยัง
ไหนเขาถ่ายยังไง
เขาหยอดเงินก่อน
เอาหยอดเงินสิครับ รออะไรครับ
เงิน 100 บาท นี่ไง
เดี๋ยวนะคะ
หยอดเงินก่อนเร็ว
กดใส่เงินให้พอดี
ใส่เงินให้เขา
ไม่สามารถหยอดเงินได้จะขอหยอด
ไม่มีเงินทอนนะกี่บาทนะ100แล้วเหรอ โอ้100 บาทครับ
แต่ละครั้งหนึ่งอะไร ไปหยอดนะลูกเขาหยอดได้ไหมอ่ะ
หยอด
หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
มันไม่มีอ่ะ
เอาหยอดแบงค์ครับ สงสัย เอาพลิก กำลังหยอดเหรียญครับท่านผู้ชม
หยอด
ตู้สติกเกอร์ในตำนานนะครับ
แจ้งพนักงาน
หยอดไม่ได้ครับนะร้อนครับเดี๋ยวออกไปอยู่ข้างนอกกันนะครับ
แม่แจ้งพนักงานแม่ลองใส่20ดู
ตอนนี้กำลังหาของกินกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลาไปเลยนะครับ ในการ เที่ยวสวนสัตว์ครั้งนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ก็ขออวยพร ให้ทุกคนมีความโชคดี ร่ำรวยมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงครับกับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ลารอบที่2ครับอันนี้ลาจริงครับสวัสดีครับ